สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาซ่อมในส่วนของ กล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ S สอง นะ ตัวนี้ไฟไม่เข้านะครับ เป็นผลจาก ฟ้าแตกฟ้าผ่าฟ้าเหลี่ยม ฟ้าผ่านั่นแหละ ไฟไม่เข้านะครับเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วนะฮะ ไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวหมุนน็อตออกนะครับเราก็มาดูกัน นะครับ เดี๋ยวมาดูหน่อยนะครับ ไฟเข้าจ่ายออกมาจาก power supply หรือไม่นะครับนี่คือ power supply นะครับ มองดูด้วยว่ามีอะไรไหมอะไรดำอะไรช็อตอะไรอยู่ไม่อย่างไรนะฮะ ถ้ามองดูแล้วก็ไม่มีอะไรช็อตอะไรดำ อ่ะมาดูกันหน่อยครับ เสียบปลั๊กไฟเข้านะครับ ก็วัดไฟออกเลยนะครับวัดไฟออกเลยตรงนี้นะ เออเดี๋ยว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 ถอดปลั๊กก่อน ยี่สิบโวลต์ นะครับ ห้าโวลต์กาวสิบห้า กาวยี่สิบนะครับ นะตรงนี้นะครับเรามาดูหน่อยนะครับว่าแรงดันไฟที่ออกมานี้ได้เท่าไหร่นะครับ เสียบปลั๊กนะ จับกาวครับ ถ้าตัวนี้เสียบอยู่จับกาวนี่นะ กาวที่เป็นเหล็กเนี่ยครับ นี่ไม่ได้นะครับซิงค์ระบายความร้อนมันไม่เชื่อมกาวก็เนี่ยนี่นี่นะครับ อ้าวดูหน่อยตั้งมิเตอร์ห้าสิบโวลต์นะครับ ดูไฟนะครับยี่สิบโวลต์เนี่ย โอ้ไฟมันเป็นดึงดืดเนาะดึงดืดดึงดืดไฟไม่นิ่งนะพูดถึงเนาะ ตรงนี้สิบ สิบห้าป่ะเนี่ย สิบห้าเป็นอย่างนี้นะ ตรงห้าโวลต์ ตรงห้าโวลต์ตรงห้าโวลต์นี่ไม่ดิ้นเลยนะครับนี่เป็นแบบนี้นะ ถอดปลั๊กนะครับ ทีนี้ถอดออก ถอดออกเอาเอาตัวนี้ออกมาก่อนดีกว่าเนาะเอาภาคจ่ายไฟ เราก็ ลองมาวัดไฟดูนะครับวัดไฟดู เราก็อาจจะพลิกด้านนะครับพลิกด้านด้านนี้มานะครับ เราก็จะเห็นมาเป็นแบบนี้เราก็จะมาวัดไฟอยู่ตรง C filter นี้ C filter นี้ C filter นี้ก็ได้แต่ผมเลือกที่จะวัดไฟตรงไฟ ยี่สิบโวลต์นี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเนี่ย ไล่วงจรมันไม่เลอะไปเขาเรียกอะไรมันไม่รกนะครับเห็นไหม นะครับเนี่ยขั้วลบนี่ขั้วบวกของเขานี่ก็คือลบนี่ก็คือบวกของเขานะครับ เห็นไหมครับเพื่อน <laughs> วงจรมันไม่รก เออไม่ใช่อะไรหรอกที่จะเลือกตรงนี้นะครับ อ่าถ้าจะดูเป็น step ขั้นตอนมันก็ดูได้แหละนะครับอ่ะแต่เดี๋ยวมาดูไฟ output ก่อนนะครับ ไฟไฟออกจากแหล่งจ่ายไฟได้เท่าไหร่ครับ นะครับดิ้นอย่างนี้นะ เออมันดิ้นอย่างนี้อ่ะ <laughs> นะครับนั่นก็หมายความว่าในส่วนนี้นั้นเพื่อน ถ้ามันมีไฟออกมาได้นั่นก็หมายความว่าในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้มาวางก่อนเอาตัวนี้นะ มันก็หมายความว่าฟิวส์มันก็ต้องดีแน่นอนนะครับ อ่าฟิวดีแน่นอน แล้วต่อมาก็คือในส่วนของไดโอดดีแน่นอนแล้ว C filter ไฟสามร้อยมันก็ต้องมีแล้วนะนะครับ เพราะว่ามันจนถึงขั้นไฟออกไปได้แล้วนะครับ และทีนี้เราก็มาดูว่า เอแต่รู้สึกว่า ไอ ซี จะทำงานได้ด้วยใช่ไหมล่ะนะครับ ฉะนั้นแล้วนะฮะเราก็ต้องมาดูว่า เอ๊ะมันมีอุปกรณ์ทางด้าน output นี่เขาเสียอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไดโอดนะครับ ไดโอด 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 opto พวกนี้นะฮะ อ่าเราก็วัดอุปกรณ์พวกนี้ก่อนนะครับ ถ้าอุปกรณ์พวกนี้ไม่เสียแล้วเนี่ย เราค่อยมาดำเนินการในส่วนของ ไอ ซี ตัวนี้ต่อไปนะครับเอามาดูกันนะครับ วัดไดโอดนะฮะ ดูไดโอดหน่อย ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างไหม ขึ้นข้าง สลับขา สลับสาย ขึ้นข้าง สลับสายก็ขึ้น ขึ้นแล้วลง อ่ะถูกต้องนะไดโอดตัวนี้ อ่ะตัวต่อไปมันหลบอยู่ข้างในนี้เนาะ อ่ะ อ่ะขึ้นข้างไหม เออ ขึ้นข้าง สลับสาย ขึ้นแล้วก็ลง อ่ะเห็นไหมครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวนี้เนาะ อ่า ขึ้นข้าง โอ้ ตัวนี้ช็อตนะครับ ตัวนี้ช็อตนะ เห็นไหมแบบ ตัวนี้ช็อตนะ เห็นไหมครับ สลับสาย ขึ้นแล้วก็ลงนะ ถ้ามันเป็นปกติใช่ไหมล่ะ เหมือนเพื่อนเขา อ้อ โอ้โห นะครับ แล้วตัวนี้ช็อตนะครับเพื่อนๆ โอ้โห นะครับ นั่นก็แสดงว่าเราก็คงจะต้องดำเนินการเปลี่ยนในส่วนของไดโอดตัวที่ช็อตนี้ออกก่อนนะเพื่อนนะ แล้วเราก็มาดูว่า เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงนะครับ อยู่ในตำแหน่งนี้นะฮะ ไฟออกก็เป็นไฟ สามจุดสาม โวลต์นะเพื่อน เนี่ยนะครับ ตำแหน่ง สามจุดสาม โวลต์นะครับ มันช็อตอยู่นะฮะ เนี่ยไดโอดตัวนี้นะ ก็เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่า หลังจากที่เปลี่ยนไดโอดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันช็อตจริงหรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหนีบก่อนหนีบก่อน มันหนีบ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  วัดในวงจรเสียนะครับเดี๋ยวหนีบแล้วมันจะเป็นยังไงนะเพื่อนนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แฟบ เอ๊ถ้าผมขยายมากเกินไปมันก็จะไม่เห็นหน้ามิเตอร์นะพูดถึงนะเอางี้เนาะเอางี้ดีกว่า อ่าน่าจะเห็นแล้วนะครับ น่าจะเห็นแล้วนะครับ อ่าปกติแล้วไดโอดเนี่ย ถ้าสีดำอยู่ที่แอโนดสีแดงอยู่ที่แคโทดเนี่ยก็จะขึ้นข้างหนึ่ง โอ้แต่มันขึ้นสูงนะพูดถึงมันช็อตแล้วล่ะนะครับแล้วก็ถ้าสลับกันเนี่ยก็จะไม่ขึ้นเลย แต่ตอนนี้ก็ช็อตแล้วนะครับก็ดำเนินไปนะ เปลี่ยนไดโอดนะครับเปลี่ยนไดโอดตัวนี้นะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าไฟเขาจะออกมาไหมนะครับเพื่อน ก็ถอดไดโอดตัวนี้ ออกมานะครับ นี่ ไดโอดตัวนี้ เห็นนะนะครับ นี่เนาะ เห็นนะครับนะนี่นะ เนี่ยมุมกว้างจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูเลยนะครับเผื่อมันจะเป็นในลักษณะคล้ายๆกันอย่างที่ผมกำลังซ่อมอยู่ในขณะนี้นะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนไดโอด นี่ตัดออกมาก่อนนะครับ เอามาฝากไว้นี่ มาฝากไว้นี่ฝากไว้นี่ มันไปใส่ละบะนี่โอ้นี่ไงนี่ไงนะครับ ฝากไป <laughs> เปลี่ยนไดโอดนะครับตำแหน่ง D ดี เจ็ด นะครับตำแหน่ง ดี เจ็ด นะครับนะเดี๋ยวผม ดูดตะกั่วออกแล้วก็ดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนไดโอดนะเพื่อนๆไดโอดตัวนี้เป็นเบอร์ เอส บี สองสี่ศูนย์นะครับเพื่อน นี่นะ ยังไม่ได้บัดกีเดี๋ยวเพิ่งเสียบลงไป อ่ามันจะขึ้นแบบนี้นะ มันจะขึ้นข้างหนึ่ง นะครับสลับสายต้องไม่ขึ้นนะครับ เนี่ย มันต้องเป็นอย่างนี้นะนะครับ อ่ะเดี๋ยวบัดกีก่อนนะครับเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวมาลองดูนะครับ นะครับนะ อ่ะมั่นใจแล้วนะครับว่าไม่มีอะไรไปช็อตไปอะไรเขานะครับ บัดกีดีแล้วนะครับตรวจสอบให้แน่ใจนะครับเพื่อนๆว่าตอนบัดกีตะกั่วอะไรไม่มาตรงนี้นะ แล้วก็จุดบัดกีอะไรต่างๆก็ดูแล้วก็ ไม่มีตะกั่วอะไรมาก็เอาเดี๋ยวลองกันเลยนะครับ มาไหมนะครับ ไฟมาหรือยังนะครับ ในกรณีของการเปลี่ยนไดโอดตัวนี้เนี่ย เอส บี สองสี่ศูนย์เนี่ยนะครับ อ่าวัดไฟจุดเดิมเลย จุดยี่สิบโวลต์นะครับ เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กแล้วนะครับ วัดไฟนะครับ โอ้วัดได้สิบแปดโวลต์เว้ยไม่ถึงยี่สิบนะเราเขียนยี่สิบนะแต่ได้ประมาณสิบแปดนะฮะ เนาะ เอามาดูหน่อยนะครับ มิเตอร์มันอาจจะเพี้ยนไปอะไรไปก็ว่ากันไปเดี๋ยวต้องเอามิเตอร์ตัวเลขมาวัดไหมนะครับ นะพูดถึงเนาะ ไฟไม่ดิ้นแล้วนะไฟไม่ดิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับนี่ยังไม่ได้ล้างวงจรนะครับลองดูก่อนนะฮะ จะต้องไปเก็บรายละเอียดในส่วนของจุดบัดกรีอีกนะฮะ เดี๋ยวให้ไฟสีขาวเขาติดก่อนนะครับสีขาวหรือสีน้ำเงินเนี่ยตรงนี้ ลองดูก่อนนะ โอ้ยแหล่อ้ำตามแล้วพี่น้องแหล่อ้ำตามแล้วนะฮะ อ่ะนะครับก็แสดงว่าไดโอดเป็นตัวเสียนะครับ อ่าดูนะครับ โอ้ยยี่สิบแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้โหย เฮ้ย เมื่อกี้ทำไมมันไม่ได้ยี่สิบอะเดี๋ยวนะถ้าถ้าไม่มีวงจรมันไม่ได้ยี่สิบเหรอเอาใหม่นะครับ นี่ถอดถอดออกจากบอร์ดนะ เฮ้ยมันสุดยอดจริงๆเลย ตรงจุดไหนวะ นี่เนาะนี่เนาะนี่กาวเนาะ โอ้โหนะครับ โอ้โห เฮ้ยไม่มีวงจรเหรอเลยแอมเห็นเว้ยเห็นเป็น standby เว้ย <laughs> เอามาเสียบเข้าวงจรได้ยี่สิบเฉยเลยเอาสุดยอดจริงๆเลยครับมาตรฐาน เฮ้ยเพิ่งรู้แล้วเนี่ย อันน่ะเฮ้ยเพิ่งรู้เว้ยเฮ้ยเพิ่งรู้อ่ะเห็นนะครับเครื่องทำงานได้แล้วมั้ง ทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการไปทดสอบภาพอะไรก็ว่ากันไปหน้าหลังจากนี้นะฮะผมก็คงจะต้องดำเนินการในส่วน ของการดูแลในจุดบัตรกรีต่อไปนะครับ นะครับเพื่อนๆจุดบัตรกรีอะไรพวกนี้อาจจะหลุดหลวมนะครับนี่ก็คือมาจากฟ้าแตกฟ้าเหลี่ยมฟ้าร้อง ทำให้ภาคจ่ายไฟตัวนี้เสียที่ดำเนินการไปนะครับก็ดูแลจุดบัตรกรีอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับอืมบัตรกรีละสวยงามมากเลยเห็นไหม ล้างจนสะอาดแล้วที่เรียบร้อยนะครับแล้วทีนี้ก็จะประกอบเข้าไปเดี๋ยวปัดฝุ่นตรงนี้หน่อยนะครับ อ่าเนี่ยวางไปนะครับมีสองเครื่องด้วยพอดีบ้านใกล้กันนะฝากกันมาด้วยนะเหมือนกันเลยรุ่นเดียวกันนะ ก็อาจจะเป็นคล้ายๆกัน อ่ามากันไปนะครับนะตรงนี้ อืม สวิตเรื่องทางคงต้องจากไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อาการนี้คือไฟไม่เข้านะครับนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ